0ออกรางวัลที่5ครั้งที่81 333 912 333 912ออกรางวัลที่5ครั้งที่82 131 742 131 742ออกรางวัลที่5ครั้งที่83 765 262 765 262ออกรางวัลที่5ครั้งที่84 599 484 599 484ออกรางวัลที่5ครั้งที่85 686 042 686 042ออกรางวัลที่5ครั้งที่86 321 781 321 781ออกรางวัลที่5ครั้งที่87 492 229 492 229ออกรางวัลที่5ครั้งที่88 306 208 306 208ออกรางวัลที่5ครั้งที่89 194 720 194 720ออกรางวัลที่5ครั้งที่90 656 746 656 746ออกรางวัลที่5ครั้งที่91 238 226 238 226ออกรางวัลที่5ครั้งที่92 313 162 313 162ออกรางวัลที่5ครั้งที่93 018 171 018 171ออกรางวัลที่5ครั้งที่94 381 929 381 929ออกรางวัลที่5ครั้งที่95 933 375 933 375ออกรางวัลที่5ครั้งที่96 342 399 342 399 ออกรางวัลที่5ครั้งที่97 000 125 000 125ออกรางวัลที่5ครั้งที่98 885 758 885 758ออกรางวัลที่5ครั้งที่99 467 694 467 694ออกรางวัลที่5ครั้งที่100ครั้งสุดท้าย991 315 991 315
รางวัลที่5ออกไปครบแล้ว100รางวัลนะคะ รางวัลที่2ที่3ที่4และที่5ออกไปครบแล้วต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนน C1 โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคลักกันแล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าสำหรับรางวัลที่1จะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ การออกรางวัลด้วยวิธีนี้นะคะผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการออกรางวัลทั้งหมดโดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมา6ท่านว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัล ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะทรงกลมเพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ1หมายเลขค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลข5ค่ะ พันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์ รองผู้บังคับการกองสรรพวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ และกรรมการท่านที่2นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข8นายยานพัฒน์อมรชาติเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนคดีและละเมิดสำนักการสอบสวนและนิติการเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ กรรมการท่านที่3นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข9นางสาวรังรองวรรณรสนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ กรรมการท่านที่4ได้แก่กรรมการหมายเลข6ค่ะ นางมนทิราคงสอนนักวิชาการพัสดุชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ กรรมการท่านที่5ได้แก่กรรมการหมายเลข1 นางสาวสิรินาถแถบทองผู้อำนวยการอาวุโสการเงินบัญชีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะและกรรมการท่านที่6ท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ค่ะ นายเทิดศักดิ์แก้วศรีวิศวกรชำนาญการพิเศษผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ และเมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึงหมายเลข6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเรียนให้ทราบว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ของรัฐบาลและจังหวัดนนทบุรีอย่างเคร่งครัดด้วยการทำความสะอาดสถานที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์มีการตรวจวัดอุณหภูมิคณะกรรมการออกรางวัลบุคลากรสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล รวมถึงให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนเล่นการพนันทุกประเภทนะคะ ขณะนี้กรรมการทั้ง6ท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วและได้ขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับโดยการนำของเลขานุการค่ะจากนั้นนะคะประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดง สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข และลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดสรรสลากให้ตัวแทนจำหน่ายรับไปจำหน่ายในราคาต้นทุนฉบับละ 70.40 บาท เพื่อจำหน่ายให้กับผู้ซื้อตามราคาที่กำหนดใบละ80 บาทโดยผู้ขายจะได้กำไรฉบับละ 9.60 บาท จึงขอให้ตัวแทนจำหน่ายสลากตามราคาที่กำหนด ทั้งนี้นะคะการจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทและจะถูกยกเลิกสัญญาเนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายสำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะขอให้รักษาสิทธิ์ของตนเองไม่ซื้อสลากเกินราคา80 บาทค่ะ ขณะนี้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกโดยเริ่มจาก หมายเลข1สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวงหรือแอบอ้างผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้นะคะโดยขณะนี้ศาลอาญาได้มีคำพิพากษาลงโทษผู้กระทำผิดจำคุก20 ปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ หมายเลข2